ไทม์ไลน์น้องแกงส้มไอดอลของผม เริ่มจากต้นดอกสโหนก็ปลูกเองไม่เกรงใจใคร สโหนดอกใหญ่มากครับ สวยงามเลยทีเดียว ถั่วฝักยาวเราก็ปลูกกันเอง เก็บกินเอง พรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์แม่บ้านกำลังเก็บถั่วฝักยาว บวบก็ปลูกกินเองไม่ต้องซื้อต้องหาที่ไหน ดอกแคก็หาใกล้ๆบ้านปลูกไว้เองเช่นกัน เก็บเล็กมาผสมน้อยนะครับ ก็ได้หนึ่งมื้อพอดีครับ ปลาก็ดักตาข่ายเอาครับ น้องแกงส้มไอดอลของผม มื้อนี้อร่อยที่สุดเลยครับ